สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ในสภาวะที่โควิด สิบเก้า ระบาด หลายๆหน่วยงานทั้งองค์กรภาครัฐและเอกชนก็มีการปรับตัวทำงานที่บ้านกัน หรือเรียกกันว่า work from home สิ่งที่ตามมาคือความท้าทายในการทำงานที่บ้านครับ สำหรับพนักงานที่ทำงานที่บ้าน ความท้าทายอันดับแรกก็คือเรื่องของการสมาธิในการทำงาน เพราะบรรยากาศที่บ้านไม่เหมือนที่ทำงาน มีบางคนครอบครัวมีหลายคน มีทั้งเด็ก มีทั้งลูก หรือมีหลาน ก็สมาธิก็จะขาดไป เรื่องที่สองก็คือเรื่องของ เอ่อ เป้าหมายในการทำงานหรือแรงบันดาลใจก็ไม่ค่อยชัดเจนอีก ก็การ การทำงานก็เลยควบคุมค่อนข้างจะยาก ควบคุมเวลายากนะฮะ แล้วเรื่องที่สามที่อาจจะตามมาเขาเรียกกันว่า เอ่อ work from home syndrome ก็คือเรื่องของความเหงา เพราะว่าถ้า ถ้ายิ่งถ้าคนที่อยู่คอนโดหรือบ้านอยู่คนเดียวเนี่ย ทำงานคนเดียวก็เหงาๆ เพราะว่าเมื่อก่อนไปที่ทำงานก็เจอเพื่อนฝูงที่ทำงานได้พูดได้คุยกัน หรืออาจจะได้มี เอ่อ การปรึกษาหารือกัน แต่พอทำงานคนเดียวที่บ้านเกิดความเหงา ตามมาด้วยการกิน แล้วก็ตามมาด้วยความอ้วน สำหรับหัวหน้างานหรือผู้บริหารความท้าทายก็คือในเรื่องของ เอ๊ะ งานไม่ถึงไหนแล้วจะติดตามกันยังไง งานจะได้ไหมเนี่ย เพราะว่าถ้าอยู่ที่ทำงานออฟฟิศก็เรียกมาถามติดตามงานได้หรือเดินไปตามงานได้ แต่นี่ลูกน้องกระจายอยู่ตามบ้านเราก็ไม่รู้เขายังทำงานกันอยู่หรือเปล่า แล้วก็คงไม่ใช่ความคิดที่น่าจะทำนะครับ ที่ต้องไล่โทรศัพท์หรือไล่โทรติดตามกันตามงานไล่จิกงานกัน ซึ่งบรรยากาศอย่างนี้คงไม่มีใครอยากทำ เพราะฉะนั้นวันนี้ในคลิปนี้ผมเลยอยากจะเสนอแนวคิดครับ เรื่องของจะเอา OKRs เนี่ยมาสนับสนุนการทำงานที่บ้านอย่างไรนะฮะ ก็คือหัวข้อ OKRs and Work from Home หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จัก OKRs หรือยังไม่เข้าใจ ก็เกริ่นให้ฟังก่อน OKRs ย่อมาจากคำว่า Objective and Key Results นะฮะ Objective ก็ง่ายๆครับ คือความต้องการหรือวัตถุประสงค์หรือสิ่งที่องค์กรหรือหน่วยงานต้องการก็บอกออกมาให้มันชัดเจน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญในการ work from home แล้วอยู่กระจัดกระจายกัน การสื่อสารที่ชัดเจนก็จะช่วยได้ เพราะเราคงไม่ได้สื่อสารกันได้ตลอดเวลา ต้องมีความชัดเจนก่อน อยากได้อะไรก็บอกกันให้ชัดๆ ส่วนเรื่องของ Key Result ก็หมายถึงผลลัพธ์ที่บ่งบอกความคืบหน้าของงาน หรือเป็นปัจจัยความสำเร็จของงานนั้นๆ ว่าถ้าจะทำเรื่องนี้ปัจจัยความสำเร็จต้องมี หนึ่ง สอง สาม ต่อไปนี้ต้องทำให้ได้ มันถึงจะสำเร็จ ถ้าจะทำเรื่องนี้ เรื่องนี้ต้องเกิดขึ้น หนึ่ง สอง สาม มันถึงจะบอกความก้าวหน้าของงาน แล้วต้องวัดผลผลเป็นตัวเลขได้ ทีนี้ข้อดีของระบบ OKRs คือจะต้องโฟกัส ในเรื่องที่สำคัญ สามถึงห้า ข้อ ก็หมายถึงว่าใน Objective เองใหญ่เนี่ยควรจะมี สามถึงห้า ข้อ Key Result ก็โฟกัส สามถึงห้า ข้อเช่นกัน Key Result ไม่ใช่เรื่องของ To Do List นะครับว่าจะทำอะไร แต่เป็นผลลัพธ์ของการกระทำบอกมาแล้ววัดเป็นตัวเลขได้หรือวัดมีกำหนดเวลาที่วัดได้ เพราะนั้นเวลาที่ติดตามงานหรือได้รับรายงานผลเนี่ยเราก็จะคุยกันในเรื่องที่สำคัญ สามถึงห้า ข้อก็เป็นความเกิดความกระชับ เสน่ห์สำคัญอย่างหนึ่งของระบบ OKRs คือเป็นระบบที่ทำงานแบบ bottom up หมายถึงว่าไม่ใช่เจ้านายกำหนดเป้าแล้วมาแจกให้ลูกน้อง เอามาแจกเธอต้องทำนั่นเธอต้องทำนี่เธอต้องทำนั่นไม่ใช่ แต่เป็นการทำงานร่วมกัน ข้างบนบอกความต้องการ ข้างล่างก็ตอบสนองความต้องการแล้วไปคิดหาวิธีการทำงานแล้วผลลัพธ์ด้วยตัวเอง เพราะนั้นการรายงานผลก็จะเป็นวาระการรายงานของลูกน้อง ไม่ใช่วาระของเจ้านายไล่ติดตามงาน แล้วการรายงานผลก็คือการ feed เจ้านายก็ต้อง feedback ให้ฟังว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรถูกใจไหม หรือจะให้ช่วยอะไรติดขัดปัญหาอะไรไหม แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับสภาวะแบบนี้นะครับ เรื่องของกำลังใจไม่ใช่ติตำหนิกันอย่างเดียวนะอลองดูตัวอย่างครับให้ชัดเจน สมมุติว่าบริษัทต้องการทำระบบการประชุมแบบออนไลน์ ก็ตั้งเป็น Main OKR หรือ Company OKR ว่าต้องการมีระบบการประชุมออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพ Key Result สิ่งที่ต้องเป็นผลลัพธ์ที่หนึ่งเช่นระบบต้องพร้อมใช้งานวันเดือนปีอะไรก็ระบุไป Key Result ที่สอง พนักงานทุกคนต้องมีความสามารถที่จะใช้ระบบได้คือพร้อมประชุมเนี่ยวันเดือนปีอะไรก็ระบุไป มี Key สอง เค อาร์ นี่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมาดูครับว่าจะตอบสนองอะไรได้บ้าง เช่น สมมุติระบบฝ่าย ไอ ที รับผิดชอบดูแลเรื่องนี้ เค อาร์ ที่หนึ่ง ก็เอามาตั้งเป็น Objective ของฝ่าย ไอ ที ว่าระบบประชุมออนไลน์เนี่ยต้องพร้อมใช้งานในวันเดือนปีเนี้ยฝ่าย ไอ ที ต้องมี Key Result ที่สำคัญอะไรบ้าง อย่างนี้ยกตัวอย่างมี สาม ข้อ เค อาร์ ที่หนึ่งก็คือสรุประบบที่จะนำมาใช้ก่อน เพราะระบบมันมีหลายระบบ Zoom เอ่อ Google Hangout หรือแม้แต่ง่ายๆก็คือ ไลน์ ไลน์ Group นะเราจะใช้ระบบไหนกันแน่ ก็สรุปตามวันเดือนปีที่กำหนด ก็เป็นผลลัพธ์ละที่หนึ่ง สอง Key Result สอง จัดซื้อระบบครับ จะซื้อเอามาใช้ได้เมื่อไหร่ นะฮะ ไม่ใช่ออก พี โอ นะฮะ หมายถึงว่าซื้อแล้วจะได้ของเมื่อไหร่ วันเดือนปีที่ระบุ สาม ติดตั้งระบบ วันเดือนปีระบุไป ฝ่ายที่ต้องเกี่ยวข้องอีกฝ่ายหนึ่ง เอ๊ะ พนักงานทุกคนต้องพร้อมประชุมใครจะเกี่ยว อ้าว สมมุติ เอช อาร์ บอกเกี่ยว เอช อาร์ ก็ต้องมาตั้งเป็น OKRs ของ เอช อาร์ ครับ Objective คือพนักงานทุกคนเนี่ยต้องพร้อม คือมีความรู้ในการใช้ระบบแหละ และพร้อมประชุมวันเดือนปีที่เท่าไหร่ Key Result ที่หนึ่ง ก็ต้องทำคลิปออกมาครับ คลิปวิดีโอสอนให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด Key Result ที่สอง คือพนักงานทุกคนเนี่ยต้องได้ดูคลิปและเรียนรู้และพร้อมที่จะ ใช้ระบบนี้เป็นวันเดือนปีที่ระบุเอาไว้นะ เพราะนั้นนี่ก็คือ โอเค ตัวอย่างของ โอ เค การเอา OKRs มาใช้ ทาง อย่างที่เรียนครับว่า OKRs เป็นระบบที่ bottom up ก็ต้องมีการรายงานผลให้กับผู้บริหารรับทราบ อย่าลืมนะฮะ OKRs เนี่ย เป็นวาระรายงานผลเป็นของลูกน้องนะครับ วาระของลูกน้องที่รายงานผล เป็นผู้กำหนดเวลากำหนดสิ่งต่างๆ รายงานให้กับเจ้านายทราบ เพราะนั้นเจ้านายก็ เบาใจได้ว่า อ๋อ ทีมงานของฉันเนี่ย มี OKRs ของตัวเองละ เป็นสิ่งที่เขาคิดกันเอง เขาก็จะ ทำด้วยแรงบันดาลใจหรือความตั้งใจของตัวเอง ไม่ใช่เราไปกดดันเขาให้เขาทำ ต้องอย่างนั้นสิ ต้องอย่างนี้สิ นะครับ ถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วถ้าสนใจ OKRs ผมก็มีหนังสือสองเล่มครับ เขียนเองจากประสบการณ์การทำงานบริหารงาน แล้วก็ประสบการณ์ในการเข้าไปจัดอบรม OKRs กับองค์กรต่างๆในประเทศไทย เล่มที่หนึ่งก็คือ OKRs in Practice Book วัน จะพูดถึงเรื่องของการวางกลยุทธ์องค์กรก่อนจะทำ OKRs นะฮะ ก็มีเรื่องราวต่างๆที่ผมประสบมาก็เอามารวบรวมในเล่มนี้ ทีนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ต่อกันครับ เล่มที่สอง Book ทู ก็จะพูดถึงการรวม พลังเพื่อจะพิชิตเป้าหมายด้วย OKRs นะฮะ ก็มีเนื้อหา ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น OKR Rock the World ทำไมต้อง OKRs ด้วย การทำ OKRs แบบในองค์กรไทยๆเนี่ยต้องทำยังไง ก็มีตัวอย่างพร้อมอยู่ในนี้นะฮะ ไม่สามารถหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ เพราะว่าผมพิมพ์เอง เขียนเองพิมพ์เอง ก็เลยจัดจำหน่ายเองด้วยนะครับ ก็ติดต่อได้ตามที่อยู่หรืออะไรที่อยู่ด้านล่าง ที่ด้านล่างนี้หรือในในคลิปนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าถ้าอ่านหนังสือแล้ว บางท่านบอกมีคอร์สออนไลน์ไหม มีครับ ก็อยู่ที่เว็บไซต์นี้นะครับ power with teachable com ต้องเป็น เอช ที ที พี เอส นะฮะ colon slash slash นะครับ power with teachable com ก็มีคอร์ส OKR Basic ให้ภาพรวมของ OKRs แล้วก็เรื่องของขั้นตอนการทำ OKRs แบบไทยๆครับ ถ้าท่านคิดว่า มีความคิดเห็นดีๆอยากจะแนะนำนะครับก็อยากจะ รบกวนให้ช่วยเขียนคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ กับผมในการที่จะผลิตคลิปต่อๆไปนะฮะ มีคอมเมนต์ดีๆก็เขียนเข้ามานะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะฮะและถ้าคลิปคิดว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ ก็สมัครครับกด Subscribe แล้วก็กดไอ้ตรงรูประฆังด้วยเพื่อจะได้แจ้งเตือนท่านว่าเวลามีคลิปใหม่ออกมาแล้วนะ ท่านอยากจะดูไหมนะครับก็สามารถจะติดตามผลงานกันได้ ครับ สวัสดีครับ